สบายดีพี่น้อง ตอนค่ำค่ะบ่บ่แม่นค่ำมาเด้อเด็กเมนูปลาอีกแล้วมื้อนี้นะลุงมาลุงปลาทอดพี่น้องเอ้ยน้ำพริกน้ำพริก แกงส้ม แกงเอ๊ะถุงอะไรนะลุงกับข้าวแกะบ่ที่ลุงว่านะค่อยว่าบ่เป็นดอก <sighs> มาลุงอารมณ์จะหันให้ไผหันมาหาสุเฮาไปที่ล่ะสบายดีจ้า สวัสดีจ้าทุกคนกินข้าวแลงนำกันเด้อข้าวแลงข้าวเด็กตำปลาทูใส่มะม่วงอันนี้ตำปลากระป๋องแม่ย่าน้องเท็นเนาะนี่ก็ปลาเค็งเฮามื้อนี้แบ่งไปให้อันพี่เลี้ยงอยู่โรงเรียนนำปลาเค็งเนาะเพิ่นให้นมมาลังหนึ่งกินข้าวเด้อพี่แตงสวัสดีค่ะลุงมาลุง
สวัสดีครับ
ลุงลืมบ่
ลุงตาก้าครับ
ลุงกำลังคิดว่าจะไปลาวแบบไหนบ่อืมอืมอืม
อะไรอะไรอะไรแนววะ
อืม
นะใครกินผักตำลึงวะ
นี่เหนียง
แกมกินด้วยบอกถ้าเคยกินกินจูดนะจะบอกให้อย่าระบายนะ
อีจูด
อืม
รอให้เด็กสอบเสร็จก็ไปจ้าลาวเนาะตายายเมื่อไหร่จะไปลาวสอบเสร็จพรุ่งนี้จ้าลุงบอกลุงย่าเขาจะกลับวันไหนเขาจะได้มารับก็นั่งสองแถวอะไรอะไรอยู่พวกเราถ้าไปสองคนไม่เป็นไรนะลุง
อืม
ไปสองคนนั่งได้สองแถวกันถ้าไปหลายคนมันจะลูกมันจะหลานอีก เดี๋ยวไม่รู้มาลุงกินข้าวแรกกับฉัน
อืม
อืม
อะไร ตำปลากระป๋องครับผมแล้วก็เนี่ยแจ่ว อันนี้นะน้ำพริกอะไรปลาทูหรือปลาร้านะ
ครับ
แล้วก็ปลาทอดครับผมปลาน้อยทอดครับผม ของแซ่บเลยนี่
จะทอดเองเหรอ
ครับผม แล้วก็ แกงแกะครับผม ถ้าไม่แกะก็ไม่ได้กินเลยครับ
อืม แกงส้ม เผ็ด
แกงส้ม ต้องกินพวกปลาทอดพวกอะไรมันถึงจะเข้ากัน
อืมอืม
อืม ของเทพมันนะแกงส้มจวมทอด
ไข่เจียว
นั่นแหละก็ไข่เจียวแกงส้มจวมทอดมันนะไข่ชมอ่ะ กับปลาแห้ง รอก่อนครับ มีน้องรอรอแล้ว จะกินข้าวนะ
กินข้าวให้เกิดแม่ให้กินแล้วก็
อืม
แม่กินแล้ว
แล้วก็ยังไม่อิ่มบอก อืมกระดิ่งหางยังไม่อิ่มนะ
ตอนไหน
อืม นอนรอแล้วนะ จะกินกับนี่หว่า
เจ้าของก็จะกินดีกว่า มาอยู่กระท่อมอีก
อืม แล้วลูกปล่อยให้อดบอกกับเมียเนี่ยฮะ
อืม
จริงอ่ะ
เนื้อปลาดุก ไม่ได้เบิ่งปลาจ้ะมันมันตายแล้วลุง
เออเปลี่ยนลงเปลี่ยนน้ำมันด้วย อะไรพับดีๆนะ
ฟังอ้วนลุงเหมือนอ้วน
ปิดดีๆนะเดี๋ยวมันออก
ย่าง
เอาเข้ามาไว้ในบ้านหาอะไรครอบปิดดีๆ เอา เช้านี้ลุงเป็นต้นไปถึงที่ตากผ้าเนี่ย
คราวนี้มันเต้นนู่นไปไวเหรอ เต้นบึ๊บเมื่อเช้า ว่าไปถึงยินเสียงตากผ้าวะ มากระโดดปะ อืม เห็นไหม ยินจะกลับนี่ว่ะ เอามากินหน่อยสิ
เอาเอาอะไร โอ้ยุง
หัวหมอ
มืออะไรเอายุง มันเริ่มมาแล้ว
หัว เดี๋ยวผมขอ
เอาไปเถอะ อ่า บอกกินข้าวแล้วไง หึ
ต้องยังให้แล้ว
ว่า จะกินกับนี่หว่า โอเค อ่า อืมรอก่อนแป๊บนึง นะ อืม ทอดกินดีนะ ลองแถมแกงให้ป่ะเดินหนีเรื่อย ดมๆเสร็จวิ่งหนี นะ
มาเพิ่ง
รอก่อนครับ รอก่อนครับ
อืม อืมอืม ปลาดุกติดคอวะ
อืมติดคอ ครับรอก่อนลูก แซ่บเออ อืม
อืม อืม อืม มาเห็นไหม กินเรื่อยอย่างนี้เหรอ
ไม่ต้องเลยอืมหมดไปจานหนึ่งแล้วไม่ค่อยได้เลย อืม
อืม
เจ้าบาน
อิ่มแล้วมาลง
นี่แหละครับ
ดูไม่ค่อยได้หมดไปจานหนึ่ง เนี่ยเฮียลงกันเขา
สิบสาม
พัก ลาเด้อพี่น้องพบกันใหม่คลิปหน้าเนาะสบายดีอิกไม้กี่วันได้ไปลาวแล้ว